สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราทำนะคะขอโทษทีค่ะเป็นหวัดโอเคเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราทำเองค่ะ นี่ค่ะ ขอ ทะเลเลย เออ มันไม่เกี่ยว ก็จะมีอันนี้เรา ทำเองนะทำจากของงามที่เหลือนะคะ น่ารักดี เป็นสกุชชี่บัส ได้ ต่อไป มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอัน ก็อันนี้เราชอบที่สุดนะคะ ก็เป็นสีเขียวเออสีเขียวใส่ ต่อไป <coughs> ตอนนี้เป็นเค้กหยดน้ำนะคะ มันรูปหน้าตา เป็นสลู ต่อไปอันนี้ อันนี้เราทำ นานแล้วแหละ เค้กน้องกินให้อันนี้เป็น อันนี้เราไม่ค่อยชอบอันนี้ก็ชอบอยู่นะมันเป็นอ่า เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร มันเป็นแซนด์วิชนะคะ กุ้ยพามา ไม่ใช่ หกเลย ไป จะเป็นนี้เราชอบอันนี้ สักครู่นะคะ โอเคมันคือพามานี่ นี่นะคะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเร็วๆนี่นะคะจะเป็นอย่างนี้ โอเคบ๊ายบาย